สวัสดีค่ะ PaJai ครัวแม่มดดอกไม้จากบ้านดอกป่าย่าปาย คลิปวันนี้ขอเสนอวิธีทำมะนาวดอง ขั้นตอนก็จะมากนิดหน่อยค่ะ เรามาลองทำตามวิธีการที่เราวางไว้ให้นะคะ ติดตามกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าจายวันนี้ดาวเอา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง อะไรเอ่ย
มะนาวมาฝากป้าจายค่ะ
อ๋อ
ล้างมาให้เรียบร้อยแล้ว
น้องดาวเอามะนองมาให้ป้าดาว ก็คือ
อ๋อ มะนาวดอง
มะนาวดองอ๋อแล้วเราก็เตรียมของกันอ้าวดาวโอเค ไหนลองนั่งสาธิตให้พวกเราดูสิคะ
ได้เลยค่ะ เราก็จะเอาเกลือ
ค่ะ เกลือเม็ดนะคะ
เกลือเม็ดนะคะมาบด
ทำไมต้องใช้เกลือเม็ดใช้เกลือป่นได้ไหม
เออ เกลือเม็ดมันจะดีกว่าเกลือป่น
ค่ะ
ตรงที่มันจะมีความคม เพื่อที่จะให้มะนาวบดลงไปบดกับมะนาวได้ดี
บีบไปคลึงไปใช่ไหมคะคลึงเปลือกมะนาว
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้ดาวก็บดไม่ถึงกับต้องละเอียดมากกันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอามะนาวมาคลึง ใช้ได้แล้วค่ะ แต่มันก็ต้องพอมีคมบ้างนะคะ
ค่ะจะ
เกลือเม็ดนี่เขาใช้สำหรับการดองพืชผักผลไม้นี่แหละค่ะ นอกจากเสียงบดของครกตื้น มะนาวกับเม็ดเกลือแล้ว ยังจะมีอีกสิ่งหนึ่งคืออะไรคะดาว
ความหอมค่ะ
โอ้หอมมาก ถ้ากล้องเราหอมได้ก็ดีเนาะ <laughs> หอมมากเลยค่ะ
<laughs>
น้ำมันจะผิวมะนาว <laughs> เราจะคลึงไปเรื่อยๆ กะว่าให้ทั่วถึงกันนะคะ มะนาวที่คลึงแล้วก็นำมาใส่ไว้ในกระด้งค่ะ พอคลึงจนหมดเราก็จะนำมะนาวเนี่ยไปล้างน้ำ หลังการคลึงมะนาวด้วยเม็ดเกลือ ล้างและผึ่งให้แห้งอีกรอบหนึ่ง เราจะนำมะนาวมานึ่งด้วยไฟอ่อนค่อนไปกลาง อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เพราะว่าผิวมะนาวจะแตกนะคะ ช่วงนี้เราจะนึ่งประมาณ 15-20 นาทีถ้านึ่งเสร็จแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วจึงจะนำมะนาวของเราเนี่ยมาเรียงใส่โหลค่ะ ดาวก็จัดแจงเรียงมะนาวที่เราล้างแล้วก็ผึ่งแดดเอาไว้2 ชั่วโมงเนี่ยลงไปในโหล
น้ำเดือดแล้วนะคะ
ใช้น้ำเท่าไหร่คะดาว
ใช้น้ำ 2.5 ลิตรค่ะ
ค่ะแล้วไงคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเกลือค่ะ เอาเกลือ
เกลื อ
200 กรัมนะคะ เท
ค่ะเทลงไปในหม้อเลย
ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ
นอกจากเกลือแล้วเราได้เสริม
นอก น้ำตาล
ความหวานนิดนึง <laughs> ค่ะ
เติมความหวานนิดนึง ใช่เลยค่ะ
น้ำตาลอีก200กรัมน้ำตาลเรามีทั้งน้ำตาลอ้อยกับน้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ
200 ค่ะ
เพราะว่าน้ำตาลอ้อยจะให้สีที่สวยแล้วก็กลิ่นที่หอม ค่ะ
อย่างนั้นคนนะ
คน คนจนกว่าจะละลายดี ได้น้ำสีสวยค่ะ แล้วก็มีรส เข้มบวกหวานนิดหน่อย แต่เรายังมี เคล็ดลับพิเศษนะคะ ดาว ตรงนี้อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้คือน้ำส้มสายชูค่ะ
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะดาว
ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเทลงไปเลยค่ะ
ใส่ค่ะ ค่ะ ทิ้งไว้ให้อุ่นสักหน่อย แล้วก็ค่อยเทลงไปในโหลมะนาวของเราค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราเทน้ำอุ่นใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาถุงน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ
น้ำเปล่า
กดลงไป
ค่ะ ใส่ถุงมัดหลวมๆ
ให้พอดี ค่ะ
กดลงไปเพื่อ
เพื่อดันไม่ให้มะนาวมัน
ค่ะ ไม่ให้มันลอยขึ้นมา
ขึ้นมา ไม่ให้มันลอยขึ้นมานะ
มะนาวทุกผลต้องจมอยู่ในน้ำดองของเราใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ ใช่ค่ะแล้วเราก็ปิดแน่นๆ
ค่ะแล้วก็มัด ดาวคะ อย่างนี้เนี่ยเราใช้เวลาดองแบบคนใจร้อนนะอยากจะกิน น้ำมะนาวปั่นแล้วทำยังไงเวลาเท่าไหร่คะ
สัก2อาทิตย์นะคะ
2 อาทิตย์
ก็สามารถทานได้แล้วใช่ค่ะไว้
ไวๆเนาะ ค่ะแต่ถ้าทำอาหารนี่แนะนำว่าน่าจะนานกว่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะ
ปีนึงยังได้เลยป้าเห็นคนจีนเขาดองไว้เป็นปี ค่ะ ยกเลยค่ะดาว อวดดูสิคะ โอ้โห ขอบคุณดาวมากเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาช่วยPaJaiทำมะนองดาว
มะนาวดอง
โอ้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะจากครัวแม่มดดอกไม้ สวัสดีค่ะ